สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนนะครับ ปัตตาเลี่ยน ของแบรนด์ Gamma นะครับ รุ่น X-EVO ครับ รุ่นนี้จะเป็น trimmer นะครับ จะเป็นกันขอบ มาดูในกล่องเลยนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะเจอ แท่นชาร์จ แล้วก็ ตัวปัตตาเลี่ยน แล้วก็ฝาครอบให้อีกสองชิ้นนะครับสองสี ดูตัวเครื่องก่อนเลยครับ ตัวเครื่องคือบอกเลยครับว่าสวยมากครับ สวยมากน่าใช้มากครับ แค่มองเห็นก็คือหลงรักเลยนะครับ รุ่นนี้ สวยจริงๆครับ ดูฟันนะครับ ฟันคมกริบเลยครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้จะเป็นแบรนด์ของทางอิตาลีนะครับ ดูฟันครับ คมกริบเลยครับ แล้วจะมีฝาครอบให้อีกสองสีนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จ มาดูข้างในกล่องเลยครับ ข้างในกล่องก็จะมีไขควง ฟันรอง สายชาร์จ สายชาร์จรุ่นนี้ดีมากครับ มีหัวอะแดปเตอร์มาให้ด้วยครับ มีหัวชาร์จมาให้ด้วย แต่แบบใช้อะแดปเตอร์ก็มีนะครับ ชาร์จได้สองระบบครับ มีฟัน ฟันให้หนึ่งชิ้นนะครับ ฟันเปลี่ยนได้ด้วยครับ มาดูสเปคนะครับ สเปคก็ เดี๋ยวให้ดูที่ข้างกล่องนะครับ ขออนุญาตนะครับ สเปคก็ความแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น อาร์ พี เอ็ม นะครับ คือ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนะครับ ฟันจะเป็น ฟันรามา Black Diamond นะครับ คือเป็นฟัน ทำมาจากเพชรดำนะครับ เพชรดำเคลือบสารนะครับ ฟันคมกริบเลยครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งฟัน zero gap ได้นะครับ ก็จะมี ฝาครอบให้เปลี่ยนได้ครับ แบตเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็มีไมโครชิปนะครับ ประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็มีฝาครอบนะครับ เปลี่ยนได้ครับ แล้วก็ เสียงเสียงต่ำนะครับ เสียงเงียบนะครับ รุ่นนี้ครับ บอกเลยครับว่า คุ้มค่าสุดๆครับตัวนี้ ตัวนี้รับประกันสินค้าหนึ่งปีนะครับ รับประกันสินค้าหนึ่งปี ถ้ามีปัญหาอะไรพังก่อนก็ บริษัทรับผิดผิดชอบให้นะครับ สามารถ เคลมได้นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับนะครับผมจะแปะไว้ที่เพจมุมด้าน ด้านซ้ายนะครับ สวยมากครับมาลองฟังเสียงกันดูครับ เสียงนิ่มนะครับ เสียงนิ่มรอบจัดมากครับ ฟังในโทรศัพท์อาจจะเสียงดังนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันเก็บเสียงได้ดีครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ ใครที่อยากได้ปัตตาเลี่ยนดีๆสักตัวนะครับเป็นตัวโปรดหรือว่าตัวเทพหรือว่าตัวที่เราชอบครับแนะนำตัวนี้เลยครับ เผื่อใครถูกใจใครนะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่เพจเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวตัดด้วยนะครับเดี๋ยวตัวตัดผมจะรีวิวอีกคลิปนึงนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปครับ ใช้กันขอบแกะลายแบบไม่ต้องใช้มีดโกนเลยนะครับสามารถใช้แทนมีดโกนได้เลยครับตัวนี้ครับ มาดูตอนกันนะครับ ผมจะกันผมสั้นๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยครับคมกริบเลยครับ ขนาดกันผมสั้นก็ยังได้คมขนาดนี้นะครับ ดูตามคลิปเลยนะครับความคมครับ คมกริบเลยครับ ตัวนี้ไม่กินเนื้อนะครับสามารถกดแรงได้เลยครับ ดูครับปึ๊บคมเลยครับ คมมากครับตัวนี้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ แล้วก็มีการรับประกันสินค้าด้วยนะครับหนึ่งปีครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปที่เพจเลยนะครับ เห็นไหมครับคมกริบเลยครับ ขนาดกันผมสั้นนะครับนะครับ ถ้ายาวประมาณเบอร์หนึ่งก็จะยิ่งคมกว่านี้ครับนี่คือผมไล่เบอร์ ศูนย์จุดห้า เองครับ เห็นไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ